ทางเวียดนามเองนะครับเวลาเขาทำอะไรนะครับเขาก็ให้ความสำคัญแนวคิดเขาก็มีตลาดที่เวียดนามกำลังคิดอ่านทำอะไรเพื่อสู้กับไทยลีกครับ สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐครับวันนี้ถือโอกาสจะเล่า2ข่าวให้พวกเราได้ฟังนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตศูนย์หน้าจอมตีลังกาทีมชาติไทยที่ปัจจุบันนะครับก็วางมือจากการเป็นโค้ชว่างมาสักประมาณ2 ปีครึ่งได้แล้วนะครับล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวตัดสินใจที่จะย้ายไปคุมสโมสรในเวียดนามแต่ว่ายังไม่รับการยืนยันจากเขานะครับเพราะว่าเมื่อวานนักข่าวเนี่ยก็โทรกันได้ควักเลยนะครับไม่มีการรับสายใครทั้งสิ้น ก็เดี๋ยวคงจะมีงานแถลงข่าวที่เดียวนะครับเพื่อประกาศความชัดเจนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทั้งฝั่งเวียดนามก็ออกข่าวสื่อในอาเซียนก็มีการตีข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยก็คิดว่าคงไม่น่าจะพลาดและคงไม่ใช่ข่าวลือสำหรับเรื่องระหว่างฮองอัญญาลายกับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองสิ่งสำคัญที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าการว่างงานในช่วง2 ปีกว่าๆเราก็ทราบกันดีว่าเงื่อนไขมันไม่ลงตัวโค้ชซิโก้เนี่ยจริงๆก็รับงานตลอดนะครับไม่ได้ปฏิเสธทีมไหนแต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยที่ไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับด้วยความที่เป็นซิโก้ด้วยนั่นคือ1ประเด็นกับ2คือทีมงานของโค้ชซิโก้ก็มีค่อนข้างจะเยอะก็น่าสนใจว่าถ้าไปที่เวียดนามเนี่ยนะครับ ทีมงานจะขนไปในชุดเดิมไหมที่เคยเป็นสตาฟของทีมชาติไทยหลายๆคน และการกลับไปภาคนี้ของฮองอัญญาลายไม่ใช่จุดเดิมที่โค้ชซิโก้เคยอยู่ด้วยนะครับวันนี้ฮองอัญญาลายอาจจะไม่ใช่ทีมยักษ์ใหญ่คือเป็นทีมที่มีชื่อเสียงอยู่แต่ว่าจะต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อกลับมาอยู่ในจุดเดิมให้ได้ภายใต้การทำงานโค้ชซิโก้มันก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายแต่ด้วยความที่เขานั้นเป็นไอดอลของคนเวียดนามส่วนหนึ่งด้วยนะครับจากการที่เคยไปค้าแข้งที่นั่นและก็เป็นลีกที่ทำให้โค้ชซิโก้นั้นตัดสินใจออกไปหาความท้าทายในช่วงบั้นปลายของการค้าแข้งอีกครั้งหนึ่งในต่างแดนหลังจากที่ผิดหวังจากที่อังกฤษมาเดี๋ยวต้องวิเคราะห์กันนะครับตามแบบละเอียดเหมือนกันสำหรับเคสนี้ของโค้ชซิโก้เพราะว่าแน่นอนนะครับเรื่องของเงินก็ส่วนหนึ่งนะเรื่องของภาพลักษณ์ก็ส่วนหนึ่งและเวียดนามเนี่ยมีธุรกิจของโค้ชซิโก้ด้วยมันก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะไปต่อยอดนอกเหนือจากเรื่องของผลงานในสนามก็ควรจะ happy กับธุรกิจของตัวเองอีกหนึ่งคนนั่นก็คือมาโน่โพกิ้งครับอดีตกุนซือของแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดก่อนหน้านี้ผลงานสุดท้ายในบ้านเราก็คือการคุมทีมไทยลีกออลสตาร์ เจอกับทีมชาติไทยแล้วก็เสมอกันไป2-2 งานของมาโน่จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์นะครับว่าอาจจะกลับไปที่บราซิลก่อนแล้วคงจะกลับมารับงานคุมทีมในประเทศไทยแต่สุดท้ายข่าวกับโฮจิมินห์ออกมาค่อนข้างจะชัดเจนเหมือนกันนะครับว่ามันไม่ใช่ข่าวลือครับคุยกันจริงๆเจ้าตัวก็ยอมรับแล้วแต่เงื่อนไขจะจบแบบไหนอันนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้วการไปของมาโน่ซิโก้ ผมก็เชื่อว่าจะต้องมีนักเตะไทยตามไปแน่นอนจะตามไปกี่คนไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยการที่นักเตะไทยอาจจะกลับไปโกยเงินที่เวียดนามอีกครั้งหนึ่งหลังจากในอดีตโค้ชซิโก้เคยไปเปิดตลาดแล้วมันก็มีความเป็นไปได้พวกดีกรีทีมชาติไทยทั้งหลายนี่แหละครับที่อยู่ในช่วงอายุที่อาจจะอยู่ในช่วงบั้นปลายการค้าแข้งหรือบางคนถ้าได้เงินค่าเหนื่อยที่ดีกว่าประเทศไทยแล้วเวียดนามกล้าจ่ายเพื่อที่จะตีตลาดสู้กับฟุตบอลไทยนี่คือสิ่งที่ผมมองว่าสำคัญนะครับการดึงโค้ชไปเนี่ยคือโค้ชที่ว่างงานเราเข้าใจได้ทั้งมาโน่แล้วก็โค้ชซิโก้แล้วก็ความสัมพันธ์ของโค้ชซิโก้ที่เวียดนามอันนี้เราเข้าใจได้แต่สิ่งที่เวียดนามกำลังคิดกำลังทำอันนี้แหละครับลีกไทยต้องคิดอ่านให้ดีแล้วก็อย่าประมาทโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าด้วยค่าสัมประสิทธิ์ผลงานเราดีกว่าจากการที่สโมสรของเราไปเล่นใน AFC Champions League ได้แต่มูลค่าทางการตลาดผมเชื่อเสมอว่ามันเอาชนะกันได้ครับไม่ว่าคุณจะใหญ่กว่ากันแค่ไหนไม่ว่านะครับประเทศของคุณจะมีความนิยมในฟุตบอลมากน้อยแค่ไหนแต่ในอาเซียนผมเชื่อว่าฐานแฟนบอลไม่หนีกันเท่าไหร่ และทางเวียดนามเองนะครับเราติดตามมาพอสมควรเหมือนกันเวลาเขาทำอะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ production เขาก็ให้ความสำคัญแนวคิดเขาก็มี ไม่หนีกันครับเรื่องของความครีเอทีฟ เวียดนามก็มีภาพยนตร์เกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลไปแล้วด้วยขณะที่บ้านเราเนี่ยยังไม่ถือว่าจริงจังมากนักนะครับที่เป็นฟุตบอลแบบเพียวๆและก็นำเสนอแบบที่ไม่ติดตลกโปกฮาที่เวียดนามทำไปแล้วที่ไทยเนี่ยยังไม่มีแบบจริงจัง ยังไม่มีบอลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมไทยอย่างแท้จริงฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องหยิบยกมาพูดกันแต่ที่แน่นะครับเดี๋ยวเอาข่าวนี้ก่อนให้เป็นจริงแล้วเดี๋ยวค่อยมามองกันว่าตลาดที่เวียดนามกำลังคิดอ่านทำอะไรเพื่อสู้กับไทยลีกครับเป็นข่าวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแบบตุ้มเดียวสนั่นเลยครับเมื่อสโมสรฮองอัญญาลายทีมดังแห่งศึกวีลีก1ลีกสูงสุดของประเทศเวียดนามประกาศแต่งตั้งโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่อย่างเป็นทางการด้วยสัญญาคุมทีม2ปีด้วยกันก่อนหน้านี้ครับด่วนเงียนดึกประธานสโมสรของฮองอัญญาลายก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองครับว่าบรรลุข้อตกลงกับเทรนเนอร์ชาวไทยในวัย 47 โดยมีรายละเอียดสัญญา 2 ปีเนี่ยคือคุมในปี 2021 และ 2022 รับเงินเดือนคิดเป็นเงินไทยคือ 800,000 ต่อเดือนเขาบอกว่าเขาตกลงกับโค้ชซิโก้ทางโทรศัพท์เพราะว่าโควิด -19 ไม่สามารถจะเดินทางไปเจรจาที่ไทยได้และโค้ชซิโก้นั้นก็จะเดินทางไปที่เวียดนามในเดือนธันวาคมนี้และก็ยืนยันนะครับจากการที่ได้โทรคุยเรียบร้อยเป็นการเซ็นสัญญาผ่านโทรศัพท์แน่นอนโค้ชซิโก้กับฮองอันตรายนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีเป็นพิเศษและเขาก็บอกว่าเขาแค่ทำตามใจเด็กๆก็คือนักเตะของฮองอันตรายเท่านั้นแต่ไม่ได้มีอะไรมากมายกว่านี้เลยเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบนะครับรอซิโก้ประกาศอีกทางหนึ่งซึ่งถือเป็นการกลับมาร่วมงานกับสโมสรอีกครั้งหนึ่งเป็นรอบที่3แล้วหลังจากที่โค้ชซิโก้นั้นเคยคุมทีมมาแล้ว2ครั้งในปี 2006 แล้วก็ 2010 5 ปีกับบทบาทเทพเจ้าที่นั่นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อมากนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่ผิดหวังจากการไปค้าแข้งที่อังกฤษแล้วก็ไม่อยากไปหาความท้าทายที่ไหนอีกแล้ว กลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งในการเล่นที่ต่างแดนพาทีมคว้าแชมป์วีลีกในฐานะทีมน้องใหม่ที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาจากลีกสูงสุดและก็ป้องกันแชมป์ลีกได้อีกสมัยในปีต่อมาด้วยกว่ารางวัลทั้งนักเตะยอดเยี่ยมของลีกและก็นักเตะต่างชาติยอดเยี่ยมก็ต้องยอมใจในความพยายามของประธานสโมสรห้องอันตรายจริงๆนะครับที่ทำทุกวิถีทางในตอนนั้นเพื่อที่จะเอาศูนย์หน้าจอมตีลังกาไปเล่นที่วีลีกให้ได้ถึงขนาดต้องเดินทางมาร่วมงานแต่งของอดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทยทั้งที่ไม่ได้ถูกเชิญและก็ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับนอกเหนือจากภรรยาที่โค้ชซิโก้ยอมก็เห็นจะเป็นเหตุการณ์นี้แหละครับที่ทำให้เขานั้นใจอ่อนน่าสนใจนะครับผมก็ดีใจที่เห็นภาพของโค้ชซิโก้เนี่ย comeback งานกุนซืออีกครั้งหนึ่งงานสุดท้ายในนามสโมสรก็คือคุมทีมการท่าเรือบนไทยลีกช่วงสั้นๆฤดูกาล 2017 แล้วก็การไปคุมทีมที่ลีกเวียดนามของโค้ชซิโก้หลายคนเนี่ยอาจสงสัยนะครับว่าทำไมไม่เลือกทำงานที่ไทยซึ่งดูง่ายกว่าในสถานการณ์แบบนี้ตัวเลขเงินเดือน 800,000 ต่อเดือนที่ฮองอัญญาลายกล้าจ่ายให้กับซิโก้ถ้าอยู่ครบสัญญา 2 ปีได้ประมาณ 20 ล้านยังไม่รวมค่าเซ็นกินเปล่าอีกหลายเรื่องถ้าเกิดเทียบเรทเงินเดือนกับโค้ชในไทยลีกถือว่าซิโก้ได้มากกว่าการทำงานในไทยแน่นอนครับเพราะว่า 800,000 บาทเนี่ยคือตัวเลขที่เทียบเคียงกับโค้ชนอกระดับไทยลีกอย่างมาซาทาดะอิชิอิกุนซือญี่ปุ่นของสมุทรปราการค่าจ้างเนี่ยยังไม่ถึงเรทนี้ด้วยซ้ำซึ่งก็เรียนกันตามตรงนะครับมีทีมที่เคยติดต่ออดีตแม่ทัพช้างศึกไปคุมทีมมากมายแต่ด้วยเงื่อนไขมันไม่ลงตัวทั้งสองฝ่ายเรื่องของเงินเรื่องของอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจก็ทำให้ไม่สามารถจบดีลกันได้โค้ชซิโก้เนี่ยตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะยาวมาถึงการเป็นโค้ชเขาก็มี character ครับไม่ต้องพูดอ้อมค้อมนะครับหากว่าไม่ได้อำนาจในการคุมทีมแบบเบ็ดเสร็จไม่ได้เลือกตัวผู้เล่นตัดทิ้งไม่ได้เลยครับซิโก้ก็มีจุดยืนของตัวเองพอสมควรและอีกเรื่องคือเรื่องเงินครับจำเป็นดีกรีชื่อเสียงและก็ผลงานระดับทีมชาติที่สร้างเอาไว้ซึ่งณปัจจุบันก็ยังไม่มีโค้ชคนไหนทำได้มันก็มีราคาของตัวเองและก็ย่อมมีราคาที่ต้องจ่ายจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่โค้ชซิโก้นั้นจะไม่รีบร้อนในการรับงานและก็มีเวลามากพอเพื่อที่จะเลือกงานที่เหมาะสมกับแนวทางของตัวเองถ้าเกิดถอดเป็นโครงสร้างโค้ชซิโก้จะถือว่าเป็นนักเตะและก็โค้ชที่ประสบความสำเร็จและก็จุดยืนค่อนข้างชัดเจนท่ามกลางโลกแห่งการอยู่เป็นสุดท้ายครับแน่นอนใครจะชอบหรือไม่ชอบซิโก้ก็เรื่องของคุณครับเพราะไม่ว่าจะกี่ปีชื่อของซิโก้ก็ยังคง Impact อยู่ในวงการลูกหนังได้แบบสง่างามทั้งดีแล้วก็ไม่ดีก็อยู่ที่แฟนบอลแหละครับจะตีความกันยังไงและผมเชื่อว่าบทเรียนจากการคุมทีมชาติไทยและก็สโมสรในบ้านเราที่ผ่านมาซึ่งดูแล้วยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ของโค้ชซิโก้น่าจะทำให้ภาคนี้เขาเน้นเป็นพิเศษในเส้นทางโค้ชดีกรี pro license สักทีเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วครับที่ต้องลงมาสู้นานแล้วเพื่อนที่เรียนร่วมรุ่นก็ประสบความสำเร็จกันมากมายสุดท้ายไม่ว่าจะเกิดดราม่าอะไรมากมายก่อนหน้านี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าไม่มีใครสามารถที่จะพรากเขาไปจากโลกฟุตบอลได้และเดี๋ยวคงจะมีการแถลงข่าวที่ไทยในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนซึ่ง ฝั่งเวียดนามเนี่ยตีข่าวสถานอาเซียนไปแล้วถ้าจะบอกว่าเป็นการมัดมือชกก็คงเป็นการมัดมือที่ต้องยอมแต่โดยดีเพราะล่าสุดเนี่ยห้องอันตรายไปดึงเหงียนกงเฟืองเจ้าของฉายาเมสซี่เวียดนามมาจากโฮจิมินห์ซิตี้หลังจากปล่อยไปให้ยืมตัวเพื่อหวังจะเอามาผนึกกำลังกับเพื่อนร่วมทีมชาติเวียดนามทั้งเหงียนวันตวนเหงียนตวนแอ่งและก็เลือนส่วนเชืองที่เคยมาค้าแข้งที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพื่อหวังจะพาทีมเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งในวีลีกให้ได้ครับขณะที่ทางโฮจิมินห์ซิตี้คู่แข่งร่วมลีกกับมาโน่โพกิ้งก็มีการติดต่อพูดคุยกันจริงครับเรื่องนี้เนี่ยมาโน่อดีตกุนซือแบงคอกให้สัมภาษณ์ผ่านโกประเทศไทยบอกว่ากำลังเจรจาที่จะย้ายไปคุมทีมโฮจิมินห์ในศึกวีลีกของเวียดนามกุนซือในวัย 43 เนี่ยว่างงานตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาหลังลาออกจากแข้งเทพแล้วก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเชียงรายก่อนหน้านี้แต่สุดท้ายเนี่ยมันเป็นแค่ข่าวลือโฮจิมินห์เนี่ยนะครับรุกหนักจริงๆแล้วก็ล่าสุดมาโน่ก็ยอมรับนะครับว่ากำลังตกลงความชัดเจนซึ่งมันเหลือเงื่อนไขบางอย่างที่ต้องคุยกันและยอมรับว่าสนใจจะไปรับงานที่โฮจิมินห์เพราะว่าเป็นทีมที่ดีอยู่ในเมืองที่ดีและก็มีความทะเยอทะยานในการเป็นแชมป์ด้วยประสบการณ์ของมาโน่นะครับเล่าให้ฟังอีกครั้งกันหน่อยเพราะว่าเริ่มต้นมาทำงานที่ไทยจากการเป็นมือขวาแนะนำทีมชาติให้กับวินนี่วินฟรีดเชฟเฟอร์กุนซือช้างศึกในตอนนั้นแล้วก็ต่อด้วยการเป็นเฮดโค้ชให้กับทีมชาติ U22 ก่อนจะลงมาจับงานเต็มตัวกับสโมสรครับไล่ตั้งแต่อาร์มี่ยูไนเต็ดสุพรรณบุรี FC และก็แบงคอกที่สำคัญนะครับการอยู่แข้งเทพเนี่ยทำให้เขากลายเป็นเจ้าของสถิติการคุมทีมเดียวยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยก็เป็นว่าขอเพียงแค่ปิดดีลสำเร็จอนาคตครับผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นนักเตะไทยไปเล่นที่เวียดนามอีกครั้งเหมือนในอดีตอย่างแน่นอนถือว่าน่าสนใจนะครับวันนี้ทางเวียดนามเนี่ยนอกจากต้องการบุคลากรฟุตบอลพวกเขาก็ต้องการคอนเทนต์การดึงซิโก้กลับเวียดนามในห้วงเวลานี้เป็นการสร้างสีสันฟุตบอลในประเทศพอสมควรเลยครับและการที่มาโน่โพกิ้งเป็นหนึ่งในเป้าหมายของทีมเงินหนาในวีลีกก็ถือเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจผมก็พูดแบบตรงๆโลกไม่สวยมากนักนะครับและผมเชื่อในระบบการแข่งขันวันนี้ไทยลีกอยู่เหนือเวียดนามตามค่าสัมประสิทธิ์ก็จริงแต่การที่วีลีกเวียดนามขยับแบบนี้แล้วมันเป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับในเชิงการตลาดต้องวิเคราะห์กันให้ดีว่าตอนนี้เวียดนามกำลังคิดอะไรอยากทำอะไรมันสนุกจริงๆแล้วไทยลีกก็ต้องคิดไปอีก step หนีไปให้ได้นี่มันคือการแข่งขันที่สมบูรณ์ในเชิงธุรกิจต้องเอาชนะให้ได้ทั้งในและนอกสนามครับวันนี้นำมาฝากกันแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับข่าวของซิโก้แล้วก็มาโน่แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยแน่นอนยังติดค้างอยู่หลายประเด็นนะครับเรื่องของลูกพี่ใดปิยพลผานิชกุลที่แฟนๆบุรีรัมย์ก็ถามมากันเยอะเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไปเป็นสมาชิกใหม่ของทีมปราสาทสายฟ้าจริงหรือไม่ก็คงจะเห็นภาพกันแล้วในโลกออนไลน์ฉะนั้นเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันมีการพูดคุยแล้วก็มีข่าวลือกันมานานมากแล้วหลายเดือนแต่ผมจะเล่านะครับในมุมของผมว่าทำไมต้องเป็นปิยพล ทำไมปิยพลถึงมาฉีกกรอบการเสริมทัพของบุรีรัมย์ได้ในมุมมองผมความสัมพันธ์ของกาม่ากับปิยพลเป็นยังไง และก็จิ๊กซอว์หลังจากนี้ของทางบุรีรัมย์ ตัวบราซิลที่มีข่าวกันนะครับสเปคเป็นยังไงมุมมองของผมเป็นยังไงหลังจากนี้สไตล์ผู้เล่นของกาม่าจะเป็นยังไงอันนี้น่าติดตามนะครับเดี๋ยวใน EP ต่อไป เราคงได้เล่าเรื่องนี้กันเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของตลาดซื้อขายนักเตะที่เราจะทำในทุกสัปดาห์อยู่แล้วและทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับ4ช่องทาง YouTube Facebook IG Blockdit เน้นย้ำเลยครับว่าช่องทางสำคัญคือ YouTube ตอนนี้ผมทำ Challenge กับตัวเองแล้วสู้กับพวกเราด้วยนะครับการที่จะขอคะแนนจากพวกเรามันค่อนข้างจะยากกับการเข้ามาดูเข้ามาชมวันนี้ยอดวิวมันดีมากและผมเชื่อมั่นว่าแฟนฟุตบอลไทยติดตามฟุตบอลไทยอยู่ในหลายช่องทางติดตามทุกๆเพจติดตามทุกๆช่องทางของ YouTube Channel แต่เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยก็อย่าลืมนะครับมันจะมีลายน้ำอยู่ตรงนี้นะครับด้านซ้ายมือของผมเนี่ยก็เอาเมาส์ไปจิ้มแล้วก็กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ทราบว่าผมลงคอนเทนต์แบบนี้ใหม่เมื่อไหร่เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปคงได้พูดคุยเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเหมือนเช่นเคยวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ